ดาร์วินมีเคืองหงส์ชั่งใจฉีกตูราม 7.50 ล้านปอนด์จากงูในครั้งนี้นะ เอาแล้วยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลปิดฉากปี 2024 อย่างมีสไตล์ สล็อตชื่นใจหงส์ยำค้อนพร้อมกับคลีนชีท แค่เตรียมพร้อมให้ดีจาเรลคอนซ่าได้พูดถึงความคิดและก็การเรียนรู้หลังจากที่ลิเวอร์พูลชนะไป 5-0 ที่เวสต์แฮม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งสโมสรลิเวอร์พูลพิจารณาตัวเลือกตำแหน่งหอกเป้าเพื่อจะมากดดันดาร์วิน นูนเญซที่เล็งที่มาคุสตูรามของอินเตอร์มิลานซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 85 ล้านยูโรหรือราว 70.5 ล้านปอนด์โดยการรายงานของกันโชแมคคาโต้ต่อ .com นะฮะบอกว่าผลสืบเนื่องมาจากการที่เนรัสซูรี่กำลังหาทางในการลดภาระค่าใช้จ่ายค่าจ้างของนักเตะที่จ่ายสูงที่สุดในกันโชเซเรียอาตัวเลขอยู่ที่ 143 ล้านยูโรต่อฤดูกาลซึ่งฝ่ายบริหารมียุทธศาสตร์ใหม่ต้องการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนนี้ในระยะยาวโดยพร้อมจะเสี่ยงกับการใช้ผู้เล่นอายุที่น้อยที่สุดนะฮะเพื่อจะผลักดันขึ้นมามากกว่าที่จะต้องเสียเงินซื้อนักเตะหน้าใหม่ในราคาแพงแถมค่าเหนื่อยก็สูงด้วยอย่างแข้งวัย 27 ปีรายนี้ถือเป็นท็อป 10 แห่งจูเซเป้ เบโอซาเพราะรับอยู่ที่ 7.69 ล้านยูโรต่อปีดังนั้นการถูกจำหน่ายออกไปอยู่ในข่ายที่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้ สาเหตุนั้นนะฮะที่ปลายทางคือแอนฟิลด์เนื่องจากว่าดาร์วินผลงานขาดความสม่ำเสมอแม้จะเข้าปีที่ 3 ฐานะลิเวอร์พูลส่วนดิโก้โชต้าก็มีเรื่องกวนใจบาดเจ็บทุกซีซั่นโดยเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของเข่งเฟรนแมนทำได้ถึงสิ้นสุดฤดูกาล 2027 ทำให้บอร์ดบริหารของแดนลิเวอร์พูลเองนั้นสามารถที่จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนในครั้งนี้ว่าควร สมควรที่จะกระชากตูรามในครั้งนี้ดีหรือไม่ โดยมาคุสตูรามตัวหลักของเฮดโค้ชซิเมโอเน่ อิซากิลงสนามไปมากถึง 21 นัดในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ ทำไปทั้งสิ้น 13 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ทั้งสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างดีเยี่ยมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อะไรยังไงชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะที่เกิดขึ้นได้แต่ลิเวอร์พูลไม่เพียงแค่ทำมันได้เท่านั้นหากว่ายังทำได้แบบไร้ปัญหาในครั้งนี้กันอีกด้วย โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่เพียงแค่ทำมันได้เท่านั้นหากยังทำแบบที่เรียกว่าไร้ปัญหาเลยนะโดยชัยชนะเป็นชัยชนะที่ขาดลอยเหนือชั้นและควบคุมทุกอย่างได้อย่างเบ็ดเสร็จคำถามของลิเวอร์พูลถ้าจะยังพอมีอยู่บ้างก็กลายเป็นเรื่องนอกสนามไม่ใช่เรื่องในสนามสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะตัวหลักทั้ง Mohamed Salah เฟอร์จิล ฟานได เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลจะลงเอยอย่างไรกันนะส่วนเรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้เดอะคอปยังคิ้วขมวดวิตกกังวลกันอยู่ด้วยความสุ่มเสี่ยงคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ1 มกราคมนี้จะได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรใดก็ได้แล้วกระนั้นมันก็ไม่อาจที่เรียกว่าน่ากลัวอย่างที่คิด1 มกราคมไม่ใช่เส้นตายว่าถ้ามาถึงแล้วยังคงต่อสัญญากันไม่ได้ทีมจะต้องเสียพวกเขาไปทันทีและก็เสียเมื่อไหร่กันแน่นะโดยเขาได้บอกว่าไม่ใช่เลยพวกเขาก็ยังเป็นนักฟุตบอลของสโมสรอยู่เหมือนเดิมยังคงเล่นให้กับทีมอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสัญญาเหลือเพียงแค่6 เดือนและระหว่างนั้นจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมไหนก็ได้แต่ทีมไหนที่ได้ก็ว่าได้นั้นมันรวมไปถึงลิเวอร์พูลในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเลย1 มกราคมไปยังต่อสัญญากันไม่ได้ทั้ง3คนจะต้องย้ายทีม 100% เราต้องไม่ลืมเผื่อกรณีที่ทั้ง3คนยังอยู่ในระหว่างการเจรจากับสโมสรมันอาจจะเป็นการเจรจาที่ยืดเยื้อและยังหาบทสรุปที่พอใจด้วยกันทุกฝ่ายไม่ได้และการพูดคุยลากยาวข้ามวันที่1 มกราคมไปเราอาจจะได้เห็นวันที่1 มกราคมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอวันที่8 มกราคมซาร่าต่อสัญญาจากนั้น19 มกราคมเทรนต่อสัญญาแล้วฟาน ไดจ์หลังสุดวันที่25 มกราคมในครั้งนี้ก็เป็นได้กระนั้นอะไรที่เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าต่อสัญญาได้ทั้งหมดก็ดีต่อได้2คนก็ดีหรือต่อได้แค่คนเดียวก็ดีผมเชื่อว่าทั้งสโมสรและก็นักเตะเองนั้นต่างก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันให้ได้ในครั้งนี้รอกันต่อไปครับแค่รอดูว่าบทสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรกับเกมเยือนเวสต์แฮมนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลทำได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นเกมที่ใครเป็นแฟนบอลหงแดงได้นั่งดูแล้วคงจะรู้สึกไม่กังวลใจสักเท่าไหร่นักโดยเกมที่เหนือกว่าในทุกๆด้านในครั้งนี้ประตู 3-0 ของซาลาห์ในนาทีที่ 44 เป็นแค่เรียกว่าประตูตอกย้ำถึงความมั่นใจว่าถ้าไม่เจอปาฏิหาริย์ที่ลอนดอนสเตเดียมในครึ่งหลัง3คะแนนคงจะไม่หนีไปไหนสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีมากในเกมถล่มขุนค้อนคือการแย่งบอลตัดบอลเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกนักเตะหงส์ทำเรื่องนี้ได้ดีทุกจุดของสนามการแย่งบอลในแดนของตนเองการบีบกดดันบอลเอามาครองตั้งแต่แดนขุนค้อนการอ่านจังหวะตัดบอลของเจ้าถิ่นตั้งแต่กลางสนามเมื่อเอาบอลมาครองได้มากโอกาสทำประตูก็มากไปด้วยลิเวอร์พูลทยอยสร้างจังหวะการทำประตูเป็นระยะใกล้เคียงบ้างไม่ใกล้เคียงบ้างแต่ว่าไม่มีหยุดในครั้งนี้นั่นเองนะ เรียกว่าเพียงเวลาไม่ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลิเวอร์พูลได้ยิงไปแล้วมากถึง 6 ครั้งตรงกรอบ 3 ขณะที่เวสต์แฮมยังไม่มีโอกาสสับไกยิงเลยและจะมีเพียงจังหวะช่วงต้นเกมที่โรคัส ปาเกต้าลื่นเข้าชาร์จลูกเปิดของจาร์รอด โบเวนไม่ถึงในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นนั่นน่าจะเป็นความผิดพลาดเดียวของลิเวอร์พูลในเกมนี้โดยมาเริ่มมาจากการที่แอนดี้ โรเบิร์ตสันถูกโมฮาเหม็ด คูดุสจิ้มแย่งบอลไปจากเท้าเกมนี้ลิเวอร์พูลจริงจังกับการรักษาประตูให้ได้ไม่ยอมเสียง่ายๆหลังจากช่วงหลังเนี่ยถูกคู่แข่งทะลวงตาข่ายได้ตลอดมีจังหวะหนึ่งที่รับโบกับเพื่อนอีกคนปล่อยให้คูดุชตวัดเข้าเปิดกลางได้ฟานไดต้องปรีเข้าไปบล็อกเพื่อจะไม่ให้ปาเกต้า มงได้ถนัดนักก่อนจะหันมามองเพื่อนร่วมทีมตาขวางประมาณว่าให้รู้นะว่ากูไม่โอเคที่ปล่อยให้เขาเปิดบอลง่ายๆแบบนี้ทั้งที่ยืนกันอยู่ทั้งสองคนในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลระบุสุดแฮปปี้เลยนะที่เห็นลูกทีมสอยตาข่ายเวสต์แฮมเป็นเข่งชนิดที่ไม่เสียประตูคืนให้กับคู่แข่งเหมือนบางเกมพร้อมกับอัปเดตการต่อสัญญาของ3สตาร์ดังโดยสล็อตเองพาทีมลิเวอร์พูลบุกมาถล่มนะฮะทางด้านของเวสต์แฮมได้อย่างขาดลอยแบบหมดรูป 5-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมซึ่งเป็นการย่ำแค้นได้อย่างขาดลอยนะฮะไปถึง 5-0 ในครั้งนี้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมซึ่งเป็นการย่ำแค้นเดอะแฮมเมอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่เครื่องจักรสีแดงเคยเปิดบ้านพิชิตทีมเมืองกรุง 5-1 ในเกมคาราบาวคัพเมื่อเดือนกันยายนโดยเขาได้บอกว่าผมสนุกมากเลยนะเพราะว่ามันไม่น่าปลาบปลื้มใจอย่างสถานการณ์ในเกมกับสเปอร์ซึ่งเราเองนั้นนำไปแล้ว 5-1 และพวกเขาเองนั้นก็ไล่มาเป็น 5-3 แต่วันนี้เราคุมเกมได้ตลอดทั้งเกม เราเคยคุยกันก่อนเกมถึงโอกาสในการเสียประตูกับเกมของเลสเตอร์แล้วพวกเขามีโอกาสถึงเรียกว่า2หนและทำให้1ประตูในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ในเกมของเกมรุกนะฮะเรานั้นสร้างสรรค์โอกาสได้มากและวันนี้เราก็ทำประตูได้มากคลีนชีทก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าเหตุผลที่ทำให้คุณชนะหลายเกมสุดท้ายเราก็ได้ประตูมามากโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคลีนชีทก็ได้เพราะเรานั้นไม่เสียประตูคืนให้กับพวกเขาแต่มันเป็นเรื่องดีเสมอสำหรับความมั่นใจของผู้รักษาประตูและก็แผงหลังโดยต่อข้อสอบถามว่าโมซาลาห์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้หรือยังไหมสล็อตเอ่ยนะว่าหากคุณมองดูตัวเลขของเขาคุณไม่อาจจะโต้แย้งได้แต่มีนักเตะมากมายในลีกอื่นๆที่มีคุณภาพสูงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยแน่นอนว่าตอนนี้โมอยู่ระดับนั้นเขาน่าจะยิงได้มากกว่านี้ในวันนี้แต่ผมชอบความขยันของเขาขณะที่ไม่มีบอลเขาหาตำแหน่งได้ดีหวังว่าเขาเองนั้นจะทำได้อย่างนี้ต่อไปอีกนานโดยสล็อตได้เอ่ยกับทางด้านของทางสื่อถือโอกาสในการคว้าแชมป์ของทางด้าน หงแดงลิเวอร์พูลบอกว่าโดยความคงเส้นคงวายังคงมีความท้าทายรอเรานั้นอยู่ข้างหน้านะ มันเริ่มจากเกมต้อนรับแมนยูซึ่งเป็นเกมใหญ่ในครั้งนี้แม้คุณอาจจะมองดูตารางลีกแต่มันก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์และเราเองนั้นต้องการจะนำเป็นจ่าฝูงต่อไปโดยตลาดช่วงเดือนมกราคมนะฮะทางด้านของเรามีเกม9นัดมันเป็นเกม จำนวนมากที่เราเองนั้นต้องลงเล่นและคุณจะได้เห็นในวันนี้เลยว่าโจโกเมสมีอาการบาดเจ็บหากนักเตะบอกว่าเขาอยากหยุดเขาก็ต้องเปลี่ยนออกไปเรารู้ดีนะว่ามันเป็นแฮมสตริงและเรารู้ดีว่าเขาจะหายไปพักหนึ่งก่อนที่เขาจะกลับมาได้ผมไม่รู้นะว่านานแค่ไหนแต่เขาจะหายไประยะหนึ่งสถานการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงซีซั่นนี้ สุดท้ายแล้วสล็อตเองก็ระบุถึงโอกาสในการต่อสัญญาของ 3 ดาวดังบอกว่า ผมไม่คิดนะว่ามันจะเป็นเรื่องในทางลบ เทรนต์เล่นได้ดี เขายิงประตูได้ การฉลองของเขาในวันนี้บ่งบอกกับคุณมากพอ ผมไม่คิดว่าผมต้องพูดเรื่องนี้มากมายนัก ผมแฮปปี้กับเทรนต์เช่นเดียวกับโมและก็เฟอร์จิล บางทีสื่ออาจจะพูดถึงเทรนต์มากกว่าอีก 2 ราย แต่ผมแฮปปี้กับทั้ง 3 คนในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ